ชุดแรกครับน้ำแข็งยี่สิบสี่ก้อนนะครับ ต่อยี่สิบนาที ล่วงไปแล้วแล้วก็จะมีการทำน้ำแข็งต่อเลยนะ Gadget Zab สวัสดีครับ Gadget Zab รีวิวของใช้ใกล้ตัววันนี้ก็ มีตู้เย็นมารีวิวนะครับจะจะเป็นยี่ห้อ Hicon Hicon ครับตัวนี้ใส่น้ำได้ สองจุดสอง ลิตรแล้วก็ผลิตน้ำแข็งได้วันละ ยี่สิบห้า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโล ได้ แล้วก็กำลังไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ก็ค่าไฟก็คงไม่เท่าไหร่ มาดูข้างในกันเป็นยังไงบ้างพอดีมันเพิ่งมาครับ จะซื้อมาใช้แทนตัวเก่า ยี่ห้อไฮแลงซึ่งใช้มาแล้วห้าปีแต่ตัวนี้ไม่รู้จะทนไหมหรือเปล่านะ ก็จะรีวิวเหมือนกับ ห้าปีก่อนที่เอาไฮแลงมา อันนี้ยี่ห้อ HICON โบชัวนะครับก็เป็นภาษาจีนนะ เดี๋ยวถ้าไม่รู้เราก็เอา Google Translate แปลเอา อันนี้ก็จะเปิดให้ดูก่อนว่า มันอะไรยังไงเผื่อคู่มือหายก็จะได้ มีสำรอง ก็มีอยู่หลายหน้าครับก็เป็นภาษาจีนทั้งนั้นไม่ใช่ภาษาอังกฤษก็จะลำบากหน่อย แต่ก็เราสามารถใช้ Google แปลได้อยู่ โอเค สายไฟนะก็ติดกับเครื่องเลยนะครับมีปลั๊ก มาให้ ปลั๊กตัวนี้เป็นไงตัวตัวนี้จะเป็นแบบ อย่างเงี้ยมันแบนนะฮะสามขั้ว ก็ต้องใช้ตัวนี้แหละ ช่วย โอเคเสียบไปก่อนเลยเดี๋ยวหาย ทีนี้เราก็ต้องเอาเครื่องออกมาแล้ว น้ำหนักประมาณ สิบเอ็ดจุดสองห้า กิโลนะครับตัวเครื่อง เออเครื่องพวกนี้ห้ามไว้ตะแคงหรือว่า หัวทิ่มนะเดี๋ยวน้ำยาแอร์มันจะ มันจะ ไหล กลับข้าง เดี๋ยวผมดึงออกมาก่อน มันมีรูให้จับอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลย ตัวเครื่องก็ประมาณนี้มี ช่องระบายอากาศช่องพวกนี้สำคัญมากนะ มัน ค่อนข้างร้อน เราต้องระบายอากาศให้มันโฟลว์ใช้ไปนานๆก็เอาไดโวเป่าฝุ่นบ้างให้มัน บางทีฝุ่นเยอะหรือว่า ติดพัดลมมันนะนะอันนี้ก็คือ ใส่น้ำเป็นถังได้ หรือว่าเติมน้ำก็ได้นะคิดว่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะ เติมน้ำทางไหนสะดวกเพราะปกติเนี่ยเครื่อง ก่อนหน้านี้ใช้เติมน้ำด้านหน้านี่เลย นี่เลยนะอันนี้จะบอกนิดนึงรายละเอียดตัวเนี้ยมันเป็นแบบ น่าจะทำเป็นแบบน้ำแข็งแล้วมันจะใสหน่อย มันจะไม่ใช่น้ำแข็งสีขุ่นๆกลมๆหัวมนๆเหมือนลูกกระสุนแต่นี่จะเป็นสี่เหลี่ยมเลย ดูข้างในให้ชัดๆก็จะมี แผงเหล็กเนี่ยมันก็จะขยับไม่ได้อยู่แล้วตัวนี้ก็ น่าจะเป็น สวิตช์อะไรต่างๆ ถอดเทปไปให้เรียบร้อยเลย โอ้ที่ตักมีขนาดใหญ่มาให้นะมีที่ตักขนาดใหญ่มาให้ ใหญ่กว่าตัวเก่าของผมมั้งตัวนี้ โอเคมีลูกลอย ลูกลอยเติมน้ำเอออันนี้ดีอย่างไม่ต้องดูละ มันเป็นลูกลอยถ้า น้ำ เติมน้ำสูงปั๊บมันก็จะตัด ระบบปั๊มของมันไป โอเค เดี๋ยวต้องล้างกันหน่อยนะมันมีฝุ่น นิดนึง เออมาดูจุดน้ำทิ้งก่อนอยู่ตรงไหนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องล้าง พวกนี้ห้ามเอ็นเราก็จะต้องก้มดูนิดนึง เลื่อนแล้วก็ดูด้านล่างนิดนึง จะมีก๊อก จุกปิดไว้ จุกเนี่ยเราก็ต้องเปิด เวลาเราทำความสะอาดนะนะ ทิ้งน้ำที่มันเป็นเศษสกปรก เราก็ต้องเปิดจุกนี้เดี๋ยวเราก็ต้องทำอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู ตอนนี้เรา มาดูกันต่อนะครับก็ย้ายที่วางแล้วนะครับควรจะวางให้มันมีพื้นที่ด้านข้าง สำหรับระบายอากาศพัดลม เอ่อให้มันหมุนโฟนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกแล้ว ตัวนี้ใช้มาห้าปีแล้วการใช้ งานต่างๆก็สะดวกใช้มานานห้าปีได้ ที่ตักนะครับแล้วก็น้ำแข็งที่ได้มาก็จะเป็นลักษณะ เหมือนหัวกระสุน เป็นแบบนี้ ก็จะขุ่นๆหน่อยหมายถึงว่าตัว เอ่อเขาใช้เหมือนวิธีมันควบแน่นยังไงให้มัน ไม่ได้ใสนะมันจะเป็นอย่างเงี้ยสีอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้ใสสักทีเดียวมันจะเป็น ขุ่นๆหน่อยอุ้ย เนี่ย ความหนามันก็จะอันนี้คือ หนาสุดก็อยู่ประมาณเนี้ย ความหนานะ โอเค เดี๋ยวมา ล้างเครื่องนี้กันดีกว่า เอาเป็นว่าใส่ประมาณหนึ่งขันก็แล้วกันเต็มขันนะนะ โอเค ทีนี้เราก็มาเปิดด้านล่าง เราก็ดูนิดนึงเอานี้ออกก่อนก็ได้ เวลาใส่น้ำไปข้างบนเมื่อกี้นี้นะมันก็จะมา เต็มอยู่ข้างล่างลูกลอยก็จะทำงาน เห็นไหม โอเคแล้วก็จะมีรูอยู่น่าจะเป็นรูน้ำทิ้งนั่นแหละ เดี๋ยวดูข้างล่าง ว่าน้ำทิ้งออกจากขันยังไง ผมก็จะดึงออกมาหน่อยนึง ใช้มือคำเอาก็น่าจะได้นะ ตัวฝาปิดดีอย่างนะมันไม่หล่นลงมาตุ๊บเลย เนี่ยฝาปิดก็จะค้างอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวดูดูน้ำนี่ก่อนกันแล้วกัน น้ำจากข้างบนก็จะลดลงไป จนแห้ง โอเค ตรงจุดเติมน้ำมันจะมี คำว่า full อยู่ F U L L แล้วก็เติมน้ำให้เต็มแค่ตรงนี้แหละ เราก็จะทำการเติมน้ำแล้ว เดี๋ยวผมย้ายเครื่องนี้เลยดีกว่า เดี๋ยวมาดูกันอีกที จะได้สะดวกพอดีผมมีเครื่องกรองน้ำอะไรอยู่ตรงนี้ ไปนี้เราจะมาเติมน้ำแล้วก็เริ่มทำน้ำแข็งกันแล้วนะครับ ก็จะเปิดน้ำจนถึงฟูลเลย เว้ย โอเค ฟูลแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมเปิดไปหน่อยนึง มันก็เลยเต็มแล้ว โอเค เป็นการเปิดครั้งแรกก็จะเห็น อุณหภูมิต่างๆ ฝั่งที่รอทำน้ำแข็งเรามาศึกษาเรื่องแอป Google แปลภาษากันนะ เพราะว่า มันจะเป็นภาษาจีน ใช่ไหมเราก็ต้องเปลี่ยนอังกฤษเป็นจีนก่อน จีนนะ มีจีนตัวเต็มจีนตัวย่อรู้สึกว่าจีนแมนดารินจะเป็น จีนกลางน่าจะจีนตัวย่อนะโอเค ทีนี้เราก็มาดู การแปลด้วยกล้องนะ เราก็กดที่กล้อง ถ่ายภาพคำที่จะแปลเขาให้ถ่ายเขาก็บอกว่าเวลากับสวิตช์ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ ตรงนี้ด้านซ้ายนี่เขียนว่าเวลาตรงนี้เขียนว่าสวิตช์นะครับ โอเค เวลาที่เราเปิด เอ่อเสียบปลั๊กไปแล้วเนี่ยมันยังไม่ทำงานนะ เครื่องหมาย power มันกระพริบอยู่ ตัวด้านในก็ไม่ทำงานนะไม่มีน้ำไม่เห็นมีปั๊มอะไรออกมานะ เราก็จะลอง อ่าอันนี้คือเวลานี่คือสวิตช์ตัวนี้น่าจะเป็นสวิตช์นะเรากดเปิด ที่เราใช้ไอตัวอะไรนะ Google แปลภาษาแปลไปเมื่อกี้เนี้ยตรงนี้แปลว่าสวิตช์ก็หมายความว่าตัวเปิดปิดอยู่ที่นี่ ตัวนี้ก็คือเวลา โอเค เรามาดูคือตั้งเวลาได้ตั้งเวลาผลิต น้ำแข็งได้ด้วยนะ ว่าจะ ตั้ง เป็นเปิดกี่โมงปิดกี่โมงอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่า ในกรณีนี้ผมเสียบตลอดอยู่แล้วผมก็ไม่ปิดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมจะอาจจะไม่ได้รีวิวให้ดูเพราะว่ามันเป็นภาษาจีนด้วยคู่มือก็เป็นภาษาจีนค่อนข้างลำบาก แต่ว่าก็สามารถไปศึกษาได้ใช้ Google Translate ก็ค่อยทำความเข้าใจกับมันไป ตอนนี้จะเห็นว่าเครื่องข้างในทำงาน ฝาปิดดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า เปิดแล้วเนี่ยเวลาเราปิดเนี่ย เนี่ย มันยังมีเขาเรียกว่า เหมือนมือถืออะ ก็คือค้ำไว้ไม่ใช่หล่นมาปุ๊บเราก็จะตักน้ำแข็งมือเดียวยากใช่ไหม อันนี้มันจะค้างไว้ให้อย่างเงี้ยดีเออ อันนี้ชอบเลย น้ำแข็งที่ ถูกผลิตก็จะมาโดนกับแผ่นเหล็กทำความเย็นมันก็จะเริ่มก่อตัวเป็นน้ำแข็ง เพราะฉะนั้นเราควรปิดให้มันทำความ เย็นง่ายๆใช้ระยะยาวผมไม่รู้ว่าปั๊มน้ำมันจะมีปัญหาหรือเปล่าแต่ว่า จากที่ใช้ตัวนั้นมาห้าปี ตัวนั้นประมาณ สองพัน กว่าบาทตัวนี้ประมาณ สามพัน กว่าบาท ไอตัวไฮแรงที่ผม ที่เมื่อสักครู่อยู่ตรงเนี้ย ไอตัวนั้นอ่ะ สองพัน กว่า ใช้มาห้าปีเอ่อ ผลิตน้ำแข็งได้ต่อวันประมาณสิบห้ากิโลกรัมต่อวันแต่ตัวนี้ได้ยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อวันตัวนี้ สามพัน กว่า นะครับราคาแตกต่างกันรูปทรงน้ำแข็งก็แตกต่างกันด้วยน้ำแข็งตัวนี้น่าจะ ดูดีกว่าเย็นกว่า มันไม่ใช่แบบขุ่นๆแบบไฮแรงเมื่อสักครู่นี้ยี่ห้อไฮแรงนะนะ อันนี้คือยี่ห้อ Hicon เดี๋ยวลองดูกันแล้วกัน นะครับรอมันทำน้ำแข็งสักครู่เดี๋ยว มาดูว่าก้อนจะขนาดไหนแล้วก็ มันจะ เอ่อเวลามันออกจากแผงทำน้ำแข็งนั้นมันจะหล่นมายังไงนะครับ ตอนนี้ก็เหลือประมาณนาทีกว่าๆนะหนึ่งนาทีกว่าๆตอนนี้สถานะของการทำงานก็คือ เหลือหนึ่งนาทีมันนับถอยหลังอ่ะน่าจะจากยี่สิบนะเหลือหนึ่งนาที ก็จะ เอาน้ำแข็งก็จะหลุดออกมาจากบล็อกนี่แล้ว ถ้าเกิดว่าขึ้นตัว E ตัวนี้ก็หมายความว่าต้องเติมน้ำเพิ่มนะครับ E นะอักษร E ก็ต้องเพิ่มน้ำเข้าไป ในระบบตอนนี้ก็ รอให้ น้ำแข็งหลุดจากบล็อกเดี๋ยวเราดู ตรงนี้ก่อน หนึ่งนาทีเนี่ยมันจะ หลุดออกมาแบบไหน ถ้าผมเปิด น่าจะชัดกว่านี้อ่ะลองดู เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้ ปิดก่อนดีกว่า อันนี้คือน้ำแข็งชุดแรกของเครื่องนี้เลยนะ ตอนนี้ขึ้นศูนย์ศูนย์แล้ว มันน่าจะหลุดมาได้แล้วนะ เดี๋ยวรอดู โอเค ได้ยินเสียงเหมือนคอมจะหยุดทำงานนะ ผมว่า น่าจะใกล้แล้วล่ะ ตอนเนี้ย น้ำก็ไม่ไหลแล้ว น้ำก็ไม่ไหลแล้ว อุณหภูมิของบล็อกน่าจะเปลี่ยนไปทำให้มัน ค่อยๆละลายออกมา จากบล็อกนะคิดว่า ชุดแรกครับน้ำแข็งยี่สิบสี่ก้อนนะครับ ต่อยี่สิบนาที ล่วงไปแล้วแล้วก็จะมีการทำน้ำแข็งต่อเลยนะ สถานะที่แจ้งก็คือ กำลังทำน้ำแข็งอยู่น้ำแข็งจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมน้ำแข็งสี่เหลี่ยมหมุนเตี้ยวอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็รอพักหนึ่ง โอเคเดี๋ยวรอสักครู่ จะดูว่าสถานะจอเนี่ยมันจะมีอะไรเพิ่มเติมไหม แต่ดูจากตอนนี้ก็คือสรุปได้ว่าทำน้ำแข็งประมาณยี่สิบนาทีแล้วก็กว่าจะละลายหลุดออกมาจากบล็อกก็ประมาณอีกหนึ่งนาทีหรือสองนาที ก็จะได้น้ำแข็ง ทีนี้ ดูน้ำแข็งนิดนึงว่าไซส์ที่ได้มา จะเป็นยังไง น้ำแข็งจะออกใสๆอย่างนี้นะ เป็นน้ำแข็งใส แบบนี้นะครับน้ำแข็งใสไม่ใช่ขุ่นเออมีขุ่นเล็กน้อยนิดนึง แต่ว่าเป็นน้ำแข็งแบบเนี้ยใสๆแบบเนี้ยมันก็จะแข็งกว่าน้ำแข็งแบบนั้นนะ แต่ตัวนั้นอาจจะทำเร็วประมาณ หกถึงเก้า นาทีก็จะได้ชุดหนึ่งทีละแปดก้อนแต่อันนี้ได้ทีละยี่สิบสี่ก้อนใช้เวลายี่สิบนาทีแต่ได้น้ำแข็งที่ เม็ดใหญ่แล้วก็ใสแข็งกว่านะครับ สรุปนะครับ เครื่องทำน้ำแข็ง HICON รุ่น HZB ยี่สิบ F เนี่ย ก็ทำน้ำแข็งได้ประมาณสักยี่สิบสี่ก้อนใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที มันจะมีอีกอีกยี่ห้อหนึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น esun แล้วก็ชื่อรุ่นเหมือนกันนะครับ ตัวนั้นจะผิดกันตรงที่ฝาปิดด้านบนแล้วก็ ระบายน้ำทิ้งจะอยู่ด้านด้านหลัง ไม่ได้อยู่ด้านใต้นะ ของไอตัวเนี้ย Hicon เนี่ยมันจะอยู่ข้างใต้ใช่ไหมแต่ของ esun จะอยู่ด้านหลังตรงนี้แต่ว่าไม่ได้อยู่ด้านใต้นะอยู่ด้านหลังสามารถเอาน้ำออกได้สะดวกแล้วก็ esun ก็จะมีคู่มือภาษาไทยด้วย ซึ่งอันนั้นผมว่าน่าจะเหมาะกว่า แต่เนื่องจากที่ผมเอาตัวนี้มาเพราะว่า ผมไปซื้ออีกตัวหนึ่งมา มีภาษาไทย มันไม่โอเคฮะใช้ประมาณไม่ถึงสองเดือนแล้วมันก็ มัน ต้องส่งส่งไปให้ซ่อมอ่ะ แล้วก็เขาก็ซ่อมมาให้นะแล้วก็ส่งกลับมาก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าผมก็รู้สึก เริ่มไม่ค่อยมั่นใจ ในสินค้าที่เขียนภาษาไทยติดมาแล้ว ผมก็เลยเขาอาจจะไปจ้างบริษัทจีนทำอะแต่ว่า ไม่รู้ว่าด้วยอะไรก็แล้วแต่ปัจจัยหลายๆอย่างทำให้เครื่องตัวนั้นผมรู้สึกไม่ค่อยโอเคแต่งานพวกนี้รู้สึกจะดีกว่าดูพรีเมียมกว่านะครับ Gadget Zab ไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ